สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 22 กันยายน 2021 กันนะครับ เริ่มต้นที่ยูโรเหมือนเคย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตลาดนั้น Balancing ไม่ไปไหน Play out มาตาม Scenario ที่ 2 เลยนะครับ ไปดูชาร์ต 30 นาที เพื่อความเคลียร์นะครับ เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าตลาดนั้น Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ ประมาณนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย Bias ของยูโรในวันนี้นะครับ Short Term เป็น Neutral ในขณะที่ Intermediate Bias ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็คือเป็น bearish ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ค่อนข้างเคลียร์ตอนที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบน อย่างที่เคยบอกแล้วนะครับ การที่ตลาดนั้นลงมาค่อนข้างเร็วและแรงเนี่ย การที่มันจะไปต่อได้จำเป็นต้อง pull back ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย seller ใหม่เขาก็ไม่กล้าเข้า เนื่องจากว่าตลาดมันราคามันต่ำไปนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ pull back กลับขึ้นไปเกือบที่จะถึง area breakdown ตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้เป็น initial resistance zone ซึ่งวันนี้ก็ยังเป็น initial resistance zone อยู่ จากนั้น seller กลับเข้ามา active เอาตลาดนั้น back กลับมานะครับ มา test pre market support ของเมื่อวาน ซึ่งตอนนี้ยัง hold อยู่นะครับ แต่การที่เราเห็น seller active หลังจากที่ตลาดนั้น pull back กลับขึ้นด้านบนเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ seller ใหม่กลับเข้ามา active แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตลาดได้พักหลังจากที่มัน move ลงมาค่อนข้างเร็วและแรง แล้วได้พัก 1 วัน นี่อาจจะพร้อมแล้วก็ได้นะครับ ในการที่ตลาดนั้นจะ move ลงไปด้านล่างมากกว่านี้อีกครับ เพราะฉะนั้น area ที่เราจะจับตาดูคือ pre market support ตราบใดที่ยัง hold อยู่ก็ยังมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing นะครับ อยู่ระหว่าง pre market support และ initial resistance zone แต่ถ้าเริ่มเบรกลงมาใต้ pre market support ก็เท่ากับว่าเป็นสัญญาณ weakness ใน short term จากจุดนั้นยูโรสามารถกลับลงไป test low ของวันจันทร์นะครับ แล้วอาจจะเบรกได้ลงไปใต้ low ของวันจันทร์ ถึงแม้จะมี reaction ตอนกลับมา test ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที scenario ที่ 1 นั่นก็คือ Seller Control Market หลังจากที่กลับมา Active เมื่อวานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือตลาดน่าจะ break down ลงไปได้ใต้ Pre Market Support ซึ่งจะเป็นสัญญาณ weakness ใน smaller time frame ใน short term time frame จากจุดนั้นยูโรสามารถกลับลงไป test initial support ได้ หรืออาจจะทะลุลงไปใต้ initial support ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเบรกลงมาใต้ pre market support การเทรด long side น่าจะมีความเสี่ยง เราควรโฟกัสไปในการ short เท่านั้นนะครับ นี่คือ scenario ที่ 1 scenario ที่ 2 ตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ pre market support ยังมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ระหว่าง pre market support และ initial resistance zone นะครับ แต่เนื่องจากว่า intermediate bias เป็น bearish ทุกๆ โซนเหนือ pre market resistance มีโอกาสที่ seller จะกลับเข้ามา active นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดูพาวดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ตลาดนั้น balancing เป็น scenario ที่ 2 เหมือนกับยูโรเลย ดูชาร์ต30 นาทียิ่งเคลียร์เข้าไปใหญ่นะครับ ตอนนี้ตลาดนั้น balancing อยู่ระหว่าง 2 โซนนี้ ซึ่ง 2 โซนนี้เป็นโซนเดิมของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ของพาวดอลลาร์เองไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ Short Term Bias ตอนนี้เป็น neutral ในขณะที่ Intermediate Bias เป็น bearish นั่นแปลว่าสำหรับ Pound Dollar เราจะ monitor ดู pre market initial support ของวันนี้นะครับ ถ้ายังโฮอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะ balancing อยู่ระหว่าง initial support และ initial resistance zone แต่ถ้าเริ่มเบรกลงไปใต้ initial support มีสิทธิ์สูงที่จะลงไปถึง low ก่อนหน้านี้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกด้วยตาม range potential แล้วการที่มันเบรกเนี่ยเท่ากับมันจะ break down ลงไปใต้ balancing area ด้วย เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้น build เป็น balancing area เป็นวันที่ 2 นะครับ สังเกตดูวันก่อนหน้าคือวันอังคาร down move กลับลงมา พอลงมาถึงข้างล่างปุ๊บ หยุดนะครับ จากนั้นหยุด balancing เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะสมมาแล้วประมาณสักเกือบเกือบ2วันนะครับ จริงๆ พูดว่า 2 วันก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกลงไปใต้ initial support เท่ากับ break balancing area 2 วันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมี momentum downside พอสมควร แต่ต้องไม่ลืม larger time frame นะครับว่าตอนที่มันเบรกเราจำเป็นต้องเห็นมันเบรกชัดเจนนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไปติด trend line เส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องดูว่าตอน break initial support เราเห็นปฏิกิริยาตอนเบรกเป็นยังไงนะครับ ถ้าเบรกเราเป็น wide range bar พุ่งพุ่งลงชัดเจนเนี่ยโอเค นั่นคือการ break down ที่แท้จริง แต่ถ้าหากว่ามันเบรกแต่character มันดูเหมือนกับไม่ค่อยอยากจะเบรกเท่าไหร่ ให้ระวัง เพราะ buyer กลับสามารถกลับเข้ามา active ได้ที่ area แถวๆนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที scenario ที่ 1 ถ้าเบรกลงมาใต้ initial support ขอให้ดู character อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามันเบรกลงมาด้วย wide range bar ปุ๊บ มีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะลงไปสู่ support zone ด้านล่างนะครับ ซึ่งอาจจะมี responsive buyer กลับเข้ามา active ก็ได้ แต่เนื่องจากว่าถ้ามันเบรกมันอาจจะลงไปเลยก็ได้นะครับ สู่ objective target อันต่อไป ก็คือแถวแถว35661 เพราะฉะนั้นถ้าเบรกการเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยง นะครับ ไม่ควรเทรดสวนโมเมนตัม ในขณะที่ scenario ที่ 2 ก็คือ balancing ต่อนะครับ รวมถึง อาจจะพยายามเบรกนิดนึงนะครับ ถ้าเบรกไม่ได้ back กลับมา ก็จะกลับมา balancing นะครับ อยู่ระหว่าง initial support และ initial resistance zone นะครับ โอเค ไปดูทองคำนะครับ ปรากฏว่าหลังจาก buyer กลับเข้ามา active ที่ area แถวนี้นะครับ เมื่อวันอังคาร เมื่อวานนี้ราคา pullback นิดนึงประมาณ 50% จากนั้นเบรกขึ้นไปเหนือที่นี่นะครับ ตามที่บอกว่านี่คือ area ที่มันเป็น objective target ใน short term นะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้ามันเบรกได้ มันก็จะไป test area breakdown นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นปรับนิดนึง นี่คือ area breakdown เพราะฉะนั้นจะเป็น support ใน short term นะครับ จากนั้นด้านบน เราลบเส้นนี้ออกไปซะนะครับ แต่ว่า mark อันนี้ไว้นิดนึงเป็น support ก็จริงแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ จุดที่สำคัญอยู่ที่ 1767 เนื่องจากว่าเป็น balancing breakout area นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ต้องดูแล้ว area ตรงนี้แหละเป็น short term inflection point ระหว่างเบรกขึ้นไปเหนือ 1782 กับเบรกลงไปใต้ 1767 อะไรจะเกิดนะครับ ถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปเหนือ 1782 ก็จะทำให้กลายเป็น fail breakdown pattern จากจุดนั้น target อยู่ข้างบนนะครับ ก็คือ balancing area high แต่ถ้าเบรกกลับลงมาใต้ 1767 ก็กลายเป็น fail breakout pattern จากจุดนั้น target up target downside ก็คือ area แถวนี้ทั้งหมดนะครับ ขอปรับนิดนึงด้วย เป็นอันนี้แทนนะครับ นี่คือ target downside in case ว่าทองคำนั้น fail breakout นะครับ โอเค ดู Bitcoin เมื่อวานนี้ seller กลับเข้ามา active นะครับ พยายามที่จะเบรกลงไปใต้ 39876 ก็คือที่นี่ แต่เห็นไหมครับ มันเบรกไม่ได้ ถ้าเบรกต้องโฮนะครับคำนี้สำคัญมาก เบรกต้องโฮ ถ้าไม่โฮ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ยังโฮอยู่เหนือ area นี้แหละนะครับ กลายเป็น support ไปเลย ถ้ายังโฮอยู่ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ ที่จะ back up กลับขึ้นด้านบน โดยเราจะเพิ่ม resistance zone นะครับ หรือว่า resistance level ใน short term เข้าไปตรงนี้หน่อยนึงอ่ะ area แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็คงจะ balancing อยู่ในกรอบนี้แหละ ไปสักพักหนึ่งนะครับตราบใดที่ยังอยู่แถวๆนี้ ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ จะชัดเจนก็ต่อเมื่อเบรกแล้วโฮอยู่ใต้ 39876 หรือไม่ก็เบรกขึ้นไปเหนือ 43562 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ